เสื้อแดงไหนคนเสื้อแดงสระบุรีแดงแดงเหี่ยวเหี่ยว และที่สำคัญ
มียศไหม
เขาอาจจะไม่ได้เป็นพลเอก
ค่ะ
อาจจะไม่ได้เป็นพลโท
ค่ะ
ยศเขาอาจไม่สูงแต่ไม่ใช่ไม่มี
ค่ะ
ยศมีแต่มีน้อยครับ เขาคือกำลังพลสำรองแห่งกองทัพไทยปรบมือและส่งเสียงกรี๊ดดังต้อนรับว่าที่สิบโท ณัฐวุฒิ สายเกลือ
พี่น้องชาวสระบุรีที่เคารพครับ พิธีกรประกาศเสียผมเองก็ตกใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากำลังนั่งนับว่าทหารจับไปแล้วกี่หน นับไม่ถ้วนครับ ไอ้ทั้งที่มาจับ ทั้งที่มาเฝ้ามาเล็ง ทั้งทั้งที่จะพยายามจับ แต่เชื่อผมเถอะครับ ไม่ว่าจะจับกี่หนถ้าหลุดมาได้ก็จะมายืนข้างประชาชนเหมือนเดิมไม่ไปไหน เลือกยืนข้างประชาธิปไตยตลอดชีวิตไม่เอาเผด็จการตลอดไป วันนี้ มาสระบุรี ต้องบอกพี่น้องนะครับ ว่าก่อนหน้านี้ เราล้อมท่านไว้หมดแล้ว อาทิตย์ก่อนเราไปโคราชที่โคราชประกาศยกจังหวัดเพื่อไทยแลนสไลด์ เมื่อคืน อยู่กรุงเทพ คนกรุงเทพสามสิบสามเขตพร้อมที่จะเลือกเพื่อไทยแลนสไลด์ เราล้อมท่านไว้หมดแล้ว พี่น้องสระบุรีมอบตัวซะดีๆ คะแนนโคราชไหลลงมาคะแนนกรุงเทพก็ไหลขึ้นมามาพบกันตรงสระบุรีแลนสไลด์ด้วยกันไหม ขอเสียงดังๆ พี่น้องครับ ท่านคึกคักเข้มแข็งเป็นหนึ่งเดียวกันขนาดนี้ วันนี้เวทีพรรคเพื่อไทย มากันเป็นทีมครบถ้วน หมอชลน่านนำทีมมา คุณเศรษฐาก็มาพานทองแท้ก็มาและทุกคนอยู่กันบนเวที มีอีกคนนึงครับ ซึ่งปกติ จะไม่ห่างหายจากภารกิจนี้ แต่ด้วยสภาวะร่างกาย ตั้งครรภ์แล้วแปดเดือนเศษ คุณหมอขอร้อง บอกว่าให้พยายามงดเว้น เว้นวรรคกิจกรรมอย่าเดินทางบ่อยอย่าทำงานทุกวันด้วยห่วงสุขภาพการตั้งครรภ์ แต่ยังไงก็ตามฮะ หมอห้าม ก็ให้เกียรติหมอ แต่หมอก็ต้องให้เกียรติหัวใจต่อสู้ของสุภาพสตรีคนนี้ด้วย ตัวมาไม่ได้ส่งใจมาส่งภาพส่งเสียงมาพบพี่น้องชาวสระบุรีครับ ไม่ต้องดูหน้าผมชมที่หน้าจอแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวสระบุรีทุกท่านนะคะ วันนี้ตัวไม่ได้ไปแต่ใจอยู่ที่สระบุรีแน่นอนค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะที่พี่น้องมากันเยอะมากมายขนาดนี้นะคะ ทางทีมก็แจ้งกันมาตลอด มีใครอยู่บ้างอะไรบ้าง ก็ดีใจค่ะที่อย่างน้อยๆขอส่งเสียงมาก่อน เดี๋ยวไว้ตัวจริงๆเนี่ยคลอดน้องก่อนแล้วจะไปนะคะ เพราะตอนนี้แปดเดือนพอดี เดินทางลำบากนิดนึงค่ะ ก็เสียดายมากค่ะ ไม่ได้ไปหลายที่เลยทีเดียว ก็จะตอนนี้ก็คุณหมออนุญาตให้ไปในระยะทางที่ใกล้ๆอ่ะนะคะ ขอส่งใจไปก่อน อย่าเพิ่งโกรธกันนะคะ รีบเดี๋ยวไว้คลอดปุ๊บจะรีบไปทันทีค่ะ มีอีกหลายจังหวัดที่ต้องไปหาพี่น้องประชาชนค่ะ ตอนนี้นะคะพรรคเพื่อไทยมากันเต็มรูปแบบเต็มทีมค่ะ ยุบสภาแล้ว สิบสี่ พฤษภานี้จะมีการเลือกตั้ง อยากฝากพี่น้องชาวสระบุรีค่ะ แค่จะมาบอกว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยพร้อมมากๆที่จะดูแลพี่น้องประชาชนค่ะ เราทราบดีว่าพี่น้องชาวสระบุรีตอนนี้กำลังเจอปัญหาในเรื่องของราคาสินค้าเกษตรที่มันตกต่ำมากมาย ราคาไม่ขึ้นสักที แต่ละปีทำงานเหนื่อยแค่ไหน ก็กลายเป็นว่าได้ของแค่พอดีราคาหรือบางทีขาดทุนด้วยซ้ำ อันนี้พรรคเพื่อไทยก็มีนโยบายแล้วก็มีแนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆมากมาย เชื่อว่าเดี๋ยวผู้ปราศัยท่านอื่นๆก็จะเล่าให้ฟังในรายละเอียดนะคะ แต่ว่าแน่นอนค่ะ เราทราบถึงปัญหาและเราก็พร้อมที่จะแก้ ในเรื่องค่าแรงเราก็มีนโยบายค่าแรง หกร้อย บาทแล้ว ที่บอกว่าจะทำได้ในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ เราอาจจะทำได้เร็วขึ้นก็ได้ค่ะ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยมาเต็ม แล้วก็ตั้งใจที่จะแก้ปัญหาพี่น้องให้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นแต่ยังไงก็ตามใน สองห้าเจ็ดศูนย์ ค่าแรงก็ต้องเป็น หกร้อย บาทแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะ ขอให้พี่น้องอึดใจรอค่ะ รอวันที่ สิบสี่ พฤษภาเข้าคูหากาเพื่อไทยทั้งสองบัตรนะคะ ตอนนี้เลขยังไม่มาค่ะ แต่เลขมาเมื่อไหร่ จำเลขกันดีๆ พรรคเบอร์อะไร ผู้สมัครเบอร์อะไร อิงขออนุญาตฝากผู้สมัครทั้งสี่เขตนะคะ ให้ได้เข้าไปในสภา ได้ไปทำประโยชน์ให้กับพี่น้อง ได้ไปยกมือโหวตนโยบายดีๆให้กับพี่น้องประชาชนค่ะแล้วเราจะได้พบกันอีกแน่นอนค่ะพี่น้อง แล้วเจอกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โยบายดีๆให้กับพี่น้องประชาชนค่ะแล้วเราจะได้พบกันอีกแน่นอนค่ะพี่น้องแล้วเจอกันนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
พี่น้องที่เคารพครับ คนที่ประชาชนรักคนที่ประชาชนคิดถึงมาไม่ได้เจอกันผ่านจอก็ยังดีถูกไหมครับ ไม่เหมือนบางคนและคนที่ประชาชนไม่ต้องการไม่อยากเจอยึดอำนาจมามันบังคับเราดูหน้าจอคืนวันศุกร์สี่ห้าปี แต่หลังจากนี้หมดทุกข์หมดโศกกันแล้วครับ หลังจากนี้ทันทีที่เลือกตั้ง เราจะส่งชายผู้นั้นชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพวกกลับบ้านแล้วเอาพรรคเพื่อไทยไปเป็นรัฐบาลทำงานให้ประชาชน เดี๋ยวนี้ไปไหนมีแต่คนตั้งใจเลือกเพื่อไทยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกที่นะครับท่านดูข่าวทีวีดูผลโพลสิครับแต่ละสำนักเพื่อไทยขึ้นหน้า อุ้งอิงขึ้นนำเป็นแบบนี้ทั้งนั้น ทั่วประเทศนะครับอีสานนำขาดเหนือนำห่างปักใต้ยังเบียดมาเลยครับกับพลเอกประยุทธ์นี่เรียกว่ายืนเคียงเคียงกันเลยขนาดว่าปักใต้เราไม่มีสสมาแล้วเกือบยี่สิบปีอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวนี้ที่ทำการพรรคเพื่อไทยอยู่ในกรุงเทพถนนเพชรบุรีนกทุกชนิดบินผ่านมันร้องเป็นเสียงเดียวกันเวลาบินผ่านพรรคเพื่อไทยบอกกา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 หมดแล้วครับ มันจะกากันท่าเดียวครับ แล้วกาสองใบด้วยนะครับ ไม่เหมือน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขณะนี้อาการสภาวะถดถอยมากขึ้นทุกวัน ร่อแร่ขึ้นทุกทีนะครับ ท่านเห็นไหมฮะ มีข่าวว่าอนุทินเนี่ย ไปกินข้าวกับประวิตร อาทิตย์เดียวกินสองรอบ แต่กับประยุทธ์ไปหาเฉยๆข้าวก็ไม่ให้กิน นี่ดูครับ คนเราเป็นนายกมาแปดปี บทจะสิ้นบุญสิ้นวาสนา รัฐมนตรีอยู่ในคณะเดียวกันแต่แต่ไปกินข้าวกับคู่แข่งพลเอกประวิตรวันนี้เป็นคู่แข่งนะครับ แต่กับพลเอกประยุทธ์นี่ไม่ให้กิน แล้วข่าวนี่มีแต่ว่าภูมิใจไทยจับมือประวิตรภูมิใจไทยจับมือประวิตรไม่มีจับมือประยุทธ์จับไม่ได้ครับมือบวม นี่มีปัญหาอีกครับ ล่าสุดเมื่อบ่ายนี้ พรรคพลเอกประยุทธ์ จัดเวทีเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสี่ร้อยคนสี่ร้อยเขตซึ่งเพื่อไทยจัดไปแล้วเราพร้อมก่อนเราทำไปแล้วนี่เพิ่งมาทำ แต่เรื่องใหญ่คืออะไรครับพี่น้องอาจจะยังไม่ทราบ คือพรรครวมไทยสร้างชาติ เดิมใครๆก็เข้าใจว่า จะมีแคนดิเดตนายกเพียงคนเดียวคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาล่าสุดประกาศแคนดิเดตนายกเป็นสองคนแล้วครับประยุทธ์คนเดียวไม่ไหวแล้วต้องเอาพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นรองเป็นแคนดิเดตนายกอีกคนจริงๆเป็นสิทธิ์ของเขานะครับ กฎหมายให้พื้นที่ไว้ แต่ในทางการเมืองถ้ามองเป็นมวยเขาเรียกมวยออกอาการครับ แต่ไหนแต่ไรพรรคเพื่อไทย หัวหน้าพรรคเขาพูดตลอดว่ากรรมการบริหารตั้งใจจะเสนอแคนดิเดตนายกให้ครบสามคน เพื่อไทยเสนอคนเดียวไม่ได้นะครับ เพราะเพื่อไทยอันตรายรอบด้าน เสนอไปคนเดียวเดี๋ยวมันดักสอยแคนดิเดตเรากลางทาง ต้องเสนอไปสามคน ให้มันเล่นยากไว้แล้วมีคุณภาพทุกคน แต่รวมไทยสร้างชาติ พูดมาตลอดว่าประยุทธ์คนเดียวประยุทธ์คนเดียว แต่พอเอาจริงเสนอมาเป็นสองคนนั่นหมายความว่าพลเอกประยุทธ์เตรียมทางหนีทีไล่ถ้าแพ้ก็หนีกลับบ้านก่อนแน่นอนครับ ออกอาการไม่มั่นใจแล้วพี่น้อง คุณประยุทธ์ แน่จริงมาคนเดียวสิ เดียวเดียว เอาตามที่ประกาศไว้ ถามว่าทำไมต้องเพิ่มเป็นสองครับพี่น้องเพราะว่าถ้าคนเดียวอ่ะ มันตอบคำถามชาวบ้านยาก ก็ศาลรัฐธรรมนูญเขาชี้แล้วว่าเหลือเป็นนายกได้อีกแค่สองปี ไปหาเสียงจะเอาประยุทธ์เป็นนายกเป็นนายกเท่าชาวบ้านถามว่าเยื้อเหลืออีกสองปีจะเป็นอีก แล้วจะตอบเขายังไง ก็เลยเอาพีรพันธ์มา แต่เอาพีรพันธ์มาเนี่ย ช่วยอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะสี่ปีข้างหน้าแคนดิเดตนายกอยู่ที่พรรคเพื่อไทยนี่ครับพี่น้องไม่ได้อยู่ตรงนั้น วันก่อนเปิดตัวทีมเศรษฐกิจนะครับ เปิดรับสมาชิกใหม่ มีคนหนึ่งเดินเข้าไปข่าวเขาลงว่าชื่อหมอเหรียญทอง ชาวบ้านบางคนก็คิดมากความที่เชียร์พรรคเพื่อไทยตกใจนึกว่าเขาชนะแล้วถามว่าทำไมเห็นเขาได้เหรียญทองไป ไม่ต้องตกใจ เหรียญทองเหรียญเดียวอย่าไปตกใจแล้วครับยาหม่องยังมีถ้วยทองเลย แล้วของเรานี่มีทั้งพานทองแท้พินทองทาแพทองทานนะมันเต็มไปด้วยทองอะครับ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น คือเรามีตัวนโยบาย เรามีผลงานในอดีตเป็นเครื่องยืนยันการันตีว่าทำงานได้แก้ปัญหาได้ และมาวันนี้ ผมก็เชื่อว่าคนทั้งประเทศ อยากฟังนโยบายของพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวเพราะเชื่อว่าเป็นพรรคเดียวที่ทำได้จริงทุกนโยบาย ตะกี้หลายคนพูดนะครับทั้งคุณเศรษฐาคุณสุทินหัวหน้าใครต่อใคร บอกว่าเด็ดของพรรคเพื่อไทยคราวนี้จริงๆเด็ดหมดแต่ว่าเด็ดจัดเนี่ย คือนโยบายกระเป๋าเงินไอ้ดิจิตอลนั่นแหละครับ เพลงลูกทุ่งเขามีกระเป๋าแบนแฟนทิ้งแต่ถ้าเลือกเพื่อไทยกระเป๋าฟูทันทีครับ เพราะรัฐบาลจะฉีดเงินเข้าไป ลงว่าถ้าอายุสิบหกปีเป็นคนไทยถือบัตรประชาชนมีสิทธิ์หมด พี่สุทินบอกแล้วว่าห้าสิบสี่ล้านคนเศษ นี่ที่นั่งอยู่นี่สิบหกหมดแล้วใช่ไหมครับ ได้คนละหนึ่งสิทธิ์ทันทีเอาไปเลย แต่คนละหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะครับอายุสิบหกขึ้นไปบางคนอายุสามสิบสองมาต่อรองว่าขอแตกเป็นสองสิทธิ์ได้ไหมไม่ได้ครับ สิบหกเดียวแล้วยาวไปเลย พี่น้องที่เคารพครับ เม็ดเงินนี้ถามว่าจะมาเมื่อไหร่ พรรคเพื่อไทยเขาบอกว่ามาทันทีที่พร้อมและความพร้อมน่าจะเป็นในปีแรกของการเป็นรัฐบาลกระเป๋าเงินดิจิตอลถึงบ้าน เราดูธรรมเนียมฝรั่งต่างแดน เวลาถึงวันคริสต์มาส คืนก่อนคริสต์มาส ต้องเอาถุงเท้าผูกไว้ปลายเตียง รอซันตาคลอสเอาของขวัญมาใส่ถุงเท้า แต่นโยบายพรรคเพื่อไทยง่ายกว่านั้น กระเป๋าเงินดิจิตอลไม่ต้องเอาถุงเท้าไปผูกไว้ตรงไหนอายุสิบหกปีเป็นคนไทยถือบัตรประชาชนนอนให้สบายหายใจไว้เท่านั้นเองเดี๋ยวเงินก็มา มาทันทีครับ แล้วหยอดเงินทันทีเคารพ เอาว่า ประวิตรให้เจ็ดร้อย ประยุทธ์บอกให้พันหนึ่ง ถอยไปเลยนะครับเจ็ดร้อยชิดซ้ายพันหนึ่งชิดขวาเพื่อไทยเดินหน้าเนื้อเนื้อก่อนแล้วกัน ผมนี่คันปาก อยากจะบอกเหลือเกิน ว่าเขาจะให้ตัวเลขเท่าไหร่นี่คันปากยิกยิกแต่เสียดายอย่างเดียวหัวหน้าพรรคยังไม่พูดให้เข้าหูสักที ถ้าหัวหน้าพรรคพูดเข้าหูแล้วก็ออกจากปากผมแน่นอนครับ ดังนั้นรอเขาประกาศก่อน แต่ของจริงมาแน่ สระบุรี เขาว่าเป็นเมืองที่มีค่ายทหาร สถาบันทหารเนี่ยเราเคารพกับ วิชาชีพทหารเราให้เกียรติ พลเอกประยุทธ์ไปถามที่หนองบัวลำพูไง บอกว่า ทำไมจะเกลียดทหารนักหนาผมไม่เข้าใจฮะ เออาก็ถามแต่ว่ามีทหารไว้ทำไมมีทหารไว้ทำไมเห็นไหม ทำไมเกลียดทหารกันล่ะจ๊ะดิจ๊ะ ก็ทหารก็ทำงานเนี่ยนะก็เสียสละน้ำท่วมก็ทหารไฟไหม้ก็ทหารงูเข้าบ้านก็ทหารไม่ได้นะจ๊ะไม่น่าจะเกลียดทหาร พี่น้อง ประชาชนไม่ได้เกลียดทหาร คุณประยุทธ์ฟังผม ประชาชน ไม่ได้เกลียดเครื่องแบบทหารไม่ได้เกลียดวิชาชีพทหารไม่ได้เกลียดจิตวิญญาณทหารแต่ประชาชนเกลียดทหารที่เป็นเผด็จการมายึดอำนาจประชาชนเว้ย ทหารอาชีพอยู่ในระเบียบอยู่ในวินัยอยู่ใต้กฎหมายท่านเป็นที่รักของประชาชนทหารนอกรีดเอารถถังมายึดอำนาจประชาชนท่านจะเป็นที่เกลียดชังของประชาชนตลอดในประวัติศาสตร์ มันต้องแยกกันให้ชัดครับ อำนาจที่พลเอกประยุทธ์ได้มาเนี่ย เป็นอำนาจที่เกิดมาจากการปล้นชิง นายกปูยุบสภาแล้ว แทนที่จะเลือกตั้งไม่เลือกครับ มีประชาชนจำนวนหนึ่งเอามาเป่านกหวีดปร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 ีด นั่งก้มหน้าเป่าเหมือนกันสิท่า มีไหมครับ มีมั่งละผมเห็นบางคนสะดุ้งเฮือก พี่น้อง แม้ว่าเวลานั้น ท่านอาจจะเคยคิดเห็นทางการเมืองแตกต่างกับพวกผม ท่านอาจจะเคยออกมา เดินพาเหรดขับไล่รัฐบาลเพื่อไทย นั่นก็ถือว่า ท่านเชื่อแบบนั้น ท่านเห็นอย่างนั้น และอาจจะไม่เท่าทัน ว่ามันจะเกิดรัฐประหารในที่สุด ไม่ว่ากันครับมันผ่านไปแล้ว เรามองไปข้างหน้า วันนี้พรรคเพื่อไทยมาเพราะรู้ว่าประเทศไทยและประชาชนลำบากมหาศาล เราเพียงต้องการจับมือกับท่านแล้วก็เดินไปสู่อนาคตที่ดีกว่านำพาประเทศไทยปลดแอกเผด็จการ ดังนั้น ไม่ว่าจะคิดเห็นทางการเมืองยังไงครับ ถ้าตรงกันว่าประเทศไทยปล่อยไปกับมือประยุทธ์ประวิตรไม่ได้ ก็หันมาทางนี้ ทางเพื่อไทยนี่แหละครับเป็นทางเดียว เลือกพรรคอื่นได้ประยุทธ์หมดครับ แต่ถ้าเลือกเพื่อไทยไม่มีทางที่จะได้ประยุทธ์ไม่มีทางที่จะได้ประวิตรไม่มีทางที่จะได้คนอื่นเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยเกินครึ่งเพื่อไทยเท่านั้นเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าไม่ถึงครึ่ง พี่น้องครับ เราเจอเกมที่เป็นเกมอัปยศทางการเมืองแน่นอนสวสองร้อยห้าสิบคนขนาดเกินครึ่งยังประกาศว่าจะไม่เลือก แล้วถ้าเพื่อไทยไม่ถึงครึ่งสวสองร้อยห้าสิบคนจะจับกับพลเอกประยุทธ์และพวก ตั้งนายกขึ้นก่อน แล้วหลังจากนั้นเอาตำแหน่งนายกและเก้าอี้รัฐมนตรีบวกกับกล้วยเครือใหญ่ๆล่อซื้อสสจากพรรคที่เหลือไป กล้วยนี่มันอันตรายนะครับ การเมืองที่ผ่านมานะกล้วย มันทำให้สสกลายเป็นลิงกลายเป็นงูได้ ดังนั้นไม่ต้องห่วง พรรคเพื่อไทยเราเตรียมการรับมือไว้แล้วกล้วยจะไม่มีทางทำอะไรพรรคเพื่อไทยได้ต่อไปเพราะเราเอาคนชื่อกล้วยมาลงสสด้วยครับ ผมนั่งฟังแนะนำเมื่อกี้ ว่าของเรามีกล้วยเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้น ใครก็ตาม ที่คิดว่าเลือกตั้ง แล้วจะหิ้วกล้วยเข้ามาในพรรคเพื่อไทยมึงไม่ต้องมาเรามีของเราแล้วมึงเอากลับไป แต่ปัญหาว่าถ้าพี่น้องไม่เลือกกล้วยเข้าไปเพื่อไทยก็ไม่มีกล้วยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นต้องช่วยกัน แล้วเลือกกล้วยเข้าไปคนเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะว่ากล้วยเข้าไปคนเดียวเดี๋ยวเพื่อไทยก็ลื่นเปลือกกล้วย แรงไม่พอ ดังนั้นต้องขออีกสามคนรวมเป็นสี่คนมาทันที ได้ข่าวว่าบางเขตแถวนี้ มีพรรคที่ชอบบ้องกัญชา ลงอยู่ในสนามแข่งขันด้วย พี่น้องผมถามจริงๆอ่ะ คือกัญชาเอามาเป็นยาเอามาเป็นสมุนไพรผมไม่ต้องถามนะผมก็เห็นด้วย ว่าถูก แต่เอากัญชาใส่มือลูกหลานเนี่ยให้เด็กป สาม ป สี่ยำกัญชาแล้วมันดูดลงคลิปลง ติ๊กต็อก กันเนี่ย ท่านชอบใจแบบนั้นจริง ท่านอยากได้อย่างนั้นจริงไหม ไม่ไหวนะครับ ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลยาบ้าต้องหมดไปยาเสพติดต้องหมดไปและกัญชาต้องพ้นไปจากมือลูกหลาน เลือกเพื่อไทยได้กระเป๋าตังค์ดิจิตอลเลือกพรรคอื่นอาจจะได้บ้องกัญชาดิจิตอลครับ เอาท่านอย่าประมาท ขนาดบุหรี่เดี๋ยวนี้มันยังมีบุหรี่ไฟฟ้า เพลอเพลอมีบ้องกัญชาดิจิตอล ลูกหลานเรานั่งดูดกัญชาผ่านจอแล้วจะทำยังไง ดังนั้นตัดไฟเสียตั้งแต่ต้นลม พี่น้องที่เคารพ วันนี้ จึงถามหัวใจคนสระบุรี เพื่อไทยเรามีผู้แทนสระบุรี อรรถพลพรรคพวกผมเนี่ย เป็นผู้แทนรุ่นเดียวกัน ผมนี่เคยเป็นผู้แทนมาสมัยหนึ่งเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะที่ยืนอยู่เนี่ย นี่เป็นผู้แทนหนึ่งสมัยโฆษกรัฐบาลหนึ่งสมัยรัฐมนตรีสองสมัยนักโทษสามสมัยแล้วครับ ไม่รู้เป็นอะไรไอ้พวกบ้านั่นชอบเอาผมไปขัง แต่ท่านไม่ต้องห่วงนะครับ บางคนบอกว่าณัฐวุฒิเขาเอาไปขังสามรอบคงไม่สู้แล้วคงแผ่วแล้วคงกลัวคุกแล้วท่านไม่ต้องห่วงขังสามรอบผมไม่มีอะไรกลัวแล้วครับผมมีภูมิต้านทาน ไม่มีปัญหา ผมไม่มีคดีอื่นนะครับ ถูกขังข้อหาสู้กับเผด็จการนี่แหละ และเผด็จการพวกนี้แหละครับสู้กับผมมาสิบกว่าปีแล้วประยุทธ์ประวิตรอนุพงศ์พวกนี้แหละ ใจไม่เท่าผมหรอกพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์แน่จริงติดคุกแข่งกันมา เอาไหมวันต่อวันเดือนต่อเดือนใครร้องกลับบ้านก่อนเอาไหมเล่า <laughs> นึกว่าณัฐวุฒิไม่แน่ เอาพร้อมเลยนะครับ ถ้าใจถึงนัดมา เอาปากกามามัดมือแล้วก็เดินเข้าคุกพร้อมกันดูสิครับ ว่าใครชักก่อนเอาแต่ว่าพี่น้อง ปัญหาของบ้านเมืองเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องว่าใครสักคนจะติดคุกนะครับ แต่ปัญหาของบ้านเมืองวันนี้ ประเทศทั้งประเทศเหมือนติดคุก เหมือนถูกจองจำใต้อำนาจเผด็จการ เหมือนถูกกดทับด้วยรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจ เขาบอกว่ายุบสภาคือคืนอำนาจให้ประชาชนนี่มันคืนไม่เต็ม มันคอร์รัปชันอำนาจประชาชนเพราะอำนาจเราถ้าเลือกผู้แทนแล้วยังมีสวสองร้อยห้าสิบคนที่เขาตั้งไว้มาเบียดบังอำนาจเราอีกทีนี่คือการเลือกตั้งแบบคอร์รัปชันอำนาจประชาชน ทางเดียวคือประชาชนต้องรวมพลังกัน ต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พี่น้องแล้วพรรคเพื่อไทยประกาศยืนยันทุกเวที ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จากประชาชนเท่านั้น รัฐธรรมนูญเผด็จการไม่เอาถอยไปตั้งสสรจากการเลือกของประชาชนมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน แน่นอนสวชุดนี้ ที่พลเอกประยุทธ์เลือก ที่พลเอกประวิตรเลือกให้พลเอกประยุทธ์ตั้ง ก็ต้องสูญสลายไปในที่สุด แพทองธารประกาศเมื่อคืนนี้ที่กรุงเทพ อาจจะมาไม่ถึงสระบุรีแต่ถ้าพี่น้องสระบุรีเดินทางไปธุระที่กรุงเทพลูกหลานท่านไปเรียนไปทำงานเตรียมตัวนะครับเพื่อไทยเป็นรัฐบาลรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายทันที ก็เอา เงินเอาทองที่พอมี ส่งลูกส่งหลานไปเรียน แล้วค่าใช้จ่ายค่าดำรงชีพในเมืองหลวงมันถูกลงดีไหมเล่า เพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่าไฟค่าแก๊สค่าน้ำมันลดราคาทันที เอาหรือไม่เอา เชียร์หรือไม่เชียร์ เลือกพรรคไหน เลือกพรรคไหน เมื่อกี้เจอผู้ว่าชุมพร อดีตผู้ว่าสระบุรีแกเตือนความจำถามจำได้ไหมผมบอกว่าผมจำได้ อย่าหาว่าจำเป็นแต่จำคุกสิ เรื่องราวในอดีตก็จำได้ สมัยเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรครับดูแลกรมส่งเสริมสหกรณ์พี่น้องชาวสหกรณ์โคนมมวกเหล็กเขาเดือดร้อนราคานมตกต่ำมีปัญหาขายไม่ได้ต้องเอานมเทถนน พากันไปหาผม ผมก็หาเงินกู้จาก สหกรณ์นี่แหละครับเอามาให้ น่าจะสักแปดสิบเก้าล้านบาทแปดเก้าสิบล้านบาทครับ แล้วเขาก็เอามาสร้างที่ทำการ ผมมาวางศิลาฤกษ์โอ้โหฤกษ์ดีครับทำการเติบโตมาจนเดี๋ยวนี้ครับท่านคิดดู ไม่แน่นะครับถ้าตอนนั้นประยุทธ์เป็นนายกให้ประยุทธ์มาอาจจะกลายเป็นวางศิลาฤกษ์ครับ วางแล้วสักพักเลิกเลยครับ เราเคยเกี่ยวพันกันมาเราเคยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจึงขอพันธสัญญาจากคนสระบุรีเพื่อไทยใช่ไหม ใครตั้งใจเลือกเพื่อไทยเด็ดขาดขอเสียงดังๆดังอีก สี่คนสี่เขตใช่ไหม และ สไลด์ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อค่ะพี่น้อง ใครตัดสินใจแล้วว่าเลือกเพื่อไทยสองใบเลยขอเสียงหน่อย
แล้วก็เสียงปรบมือให้กำลังใจนะครับกับขุนพลพรรคเพื่อไทยทุกคนดังๆครับพี่น้องครับ